สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเลื่อยจิ๊กซอว์ ยี่ห้อ Bosch นะครับ รุ่น gst 8000e นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมี ใบเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ รุ่น ที หนึ่งสี่สี่ ดี นะครับ ให้หนึ่งชุดนะครับ รูปฟันเป็นรูป รูปนี้นะครับ แล้วก็ใบคู่มือการใช้งานหนึ่งใบ เครื่องเจียรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับความเร็วรอบได้นะครับ ผมจะให้ดูสเปคเครื่องก่อน สเปคเครื่องตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ แปดร้อย ถึง สามพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ คือสวิตช์ปรับรอบนะครับ ที่บิดหมุนตรงนี้ ตัวนี้คือสวิตช์ on off ตัวนี้คือปุ่มกดเพื่อให้ล็อกนะครับ เพื่อให้มันวิ่งตลอด ตัวนี้นะครับคือปุ่มขาเตะนะครับ จะปรับระดับได้นะครับ สามระดับ ตัว ถอดจับใบนะครับ จะเป็นแบบบิดล็อกนะครับ กดตัวนี้นะครับ เพื่อใส่ใบล็อกใบนะครับ ใส่ใบถอดใบ โอเค เดี๋ยวเรามากดฟังเสียงกันดูนะครับ ผมจะไล่ระดับนะครับ ตั้งแต่เล็กสุดนะครับ ไล่ระดับ เราความเร็วสองให้เรานะครับ โอเคแล้วเรากดเข้าไปอีกครั้งนึงเครื่องก็จะหยุดนะครับ นะครับ โอเคยังเลย โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ